พูดถึงเรื่องพุทธศาสนาของเรา ที่เริ่มอุบัติขึ้นมา ให้โลกทั้งหลายได้กราบไหว้บูชานี้ ต้นแห่งพระพุทธศาสนาคือพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าดั้งเดิมเป็นคนธรรมดาสามัญเรา เป็นสิทธัตถราชกุมาร เป็นพระราชาครองกรุงกบิลพัส อยู่สิบสามปี จากนั้นเสด็จออกทรงผนวชนี่คือต้นศาสนาของเรามีเขามีมูลมีราก แก้วรากฝอยมาเป็นลำดับลำดาไม่ใช่ไขว่คว้าถือมา ว่า มาจากที่ไหนไหนทราบไม่ได้แล้วก็มาโฆษณาหลอกลวงกันเฉยๆอย่างนั้นไม่มีในพุทธศาสนาของเรา เป็นศาสนาที่มีรากมีฐานมีร่องมีรอยมาจนกระทั่งถึงตัวจริงคือองค์ศาสดา เริ่มมาตั้งแต่เป็นสิทธัตถราชกุมารแล้วก็เป็น มาเป็นพระมหากษัตริย์ครองราชสมบัติอยู่สิบสามปี แล้วออกทรงผนวช ทรงบำเพ็ญ พระองค์อยู่เป็นเวลาเจ็ดปีหกปี สลบสลายถึงสามครั้งด้วยความทุกข์ความทรมานในการบำเพ็ญพระองค์เพื่อความเป็นพระพุทธเจ้า จนกระทั่งวันเดือนหกเพ็ญ ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าศาสดาองค์เอกขึ้นมา แล้วก็ประกาศสั่งสอนธรรมแก่โลกเรื่อยมาตั้งแต่บัดนั้นจนกระทั่งบัดนี้เป็นศาสนธรรมอันเดียวกัน เพียงแต่พระพุทธเจ้าไม่ทรงมาประกาศเองเท่านั้น เป็นธรรม มาแทนองค์ศาสดา ที่เราทั้งหลายศึกษาเราเรียนได้ยินได้ฟังอยู่เวลานี้ ล้วนแล้วตั้งแต่ธรรมของพระพุทธเจ้า เหตุที่ได้เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงบำเพ็ญอย่างไรนี่หลักใหญ่อยู่ตรงนี้ ทรงบำเพ็ญอยู่ในป่าในเขา ไม่สนใจกับที่ไหนๆเรื่องใดๆทั้งโลกทั้งนั้นขึ้นชื่อว่าเรื่องโลกเรื่องสงสารแล้ว ทรงบำเพ็ญพระองค์ด้วยความสละเป็นสละตายจริงๆอยู่ในป่าในเขา พอได้ตรัสรู้แล้วก็นำวิธีการเหล่านั้นมาสั่งสอนสัตว์โลก มี ภิกษุบริษัทเป็นต้น เบื้องต้นพอได้ตรัสรู้แล้วทรงท้อพระทัย ในการที่จะสั่งสอนสัตว์โลกเพราะมืดมิดปิดตาเอาเหลือเกินด้วยอำนาจของกิเลส มันปิดมันบังมันบีบบังคับไม่ให้เชื่อของจริง ให้เชื่อแต่ของปลอมล้วนๆมีมาดั้งเดิมอยู่แล้วไม่ใช่มีมาในวันนั้น มีมากี่กับกี่กัน ของปลอมความมืดมิดปิดตาท่านเรียกว่ากิเลส กิเลสนี่แหละเป็นของปลอม หุ้มห่อจิตใจของสัตว์โลกไว้ไม่ให้เห็นความจริง ให้เห็นแต่ความจอมปลอมเช่น ความโลภ นี่ก็คือความจอมปลอม มันหลอกโลกมามากต่อมากที่สุด ความโลภนี้โลภมากเท่าไหร่ หาความพอไม่ได้ มีตั้งแต่ โลภโดยถ่ายเดียวได้มา สักเท่าไหร่เท่าไหร่เหมือนไฟได้เชื้อ ไม่มีคำว่าพอสำหรับไฟได้เชื้อนี่ก็เหมือนกันสิ่งที่ใส่เข้ามาจากการกว้านของกิเลส เข้ามาหากิเลสนั้นจะกลายเป็นเชื้อไฟไปหมดกิเลสจะเผาไหม้ ตลอดแล้วความหิวโหยจะมีมากขึ้นมากขึ้น จนกระทำทำเจ้าของผู้อยากมากๆดิ้นรนมากๆให้ได้มากๆนั้นกลายเป็นความล่มจมผิดหวังไปหมดนี่อำนาจแห่งความจอมปลอมของกิเลสมันหลอกลวงสัตว์โลกอย่างนี้แล้วหลอกลวงเรื่อยมา ความโกรธความฉุนเฉียว ความเครียดแค้น จนกระทั่งถึงทำ ทำลายกันได้ก็เพราะ ความจอมปลอมของกิเลสนี่แหละ แล้วราคะตัณหาก็เหมือนกัน คำว่าราคะตัณหาได้แก่ความกำหนัดยินดีในหญิงในชาย ไม่มีวันอิ่มพอคือกิเลสตัวนี้ ตัวปลอมเหล่านี้แหละนี่แหละของปลอมเหล่านี้มันปิดบังหุ้มห่อจิตใจของสัตว์โลกไว้ไม่ให้เห็นความจริง โลกทั้งหลายจึงดิ้นรนตามมันตลอดมาและได้รับความทุกข์ตลอดมาเช่นเดียวกันแต่ไม่มีใครเข็ดหลาบ หวาดกลัวมันเลยก็เพราะ คาถามันเก่งมันหลอกลวงดี แม้ที่สุดพระเข้าไปบวชในพุทธศาสนาแล้ว ก็ถูกหลอกมันจนได้ไปอยู่ในป่ามันก็ลากเข้ามาบ้าน ไปอยู่ในป่าในเขาที่ไหนไปบำเพ็ญเพียรสมาธิภาวนา กิเลสตัณหาเหล่านี้มันก็ลากเข้ามา ในบ้านในเรือนเข้ามาอยู่ใน ห้องขังกรงขังเหมือนโลกทั่วๆไปหมด เพราะฉะนั้นจึงต้องได้เตือนบรรดาพระลูกพระหลานให้พากันเข้าอกเข้าใจ เรื่องกิเลสตัวนี้เป็นรุนแรงมากที่สุด ไม่มีตัวไหนจะรุนแรงมากกว่ากิเลสตัวราคะตัณหานี้เป็นที่หนึ่งในบรรดากิเลสที่ครองหัวใจสัตว์โลก มีอยู่ทุกแห่งทุกหนไม่ว่าสัตว์ว่าบุคคลสัตว์น้ำบนบกบนดินฟ้าอากาศกิเลสตัวนี้จะเข้าเป็นผู้ครองใจตลอดมา ทำความรุนแรงทำความเสียหายก็เพราะกิเลสตัวนี้เมื่อไม่มีธรรมเป็นเครื่องยับยั้ง เพราะฉะนั้นเวลาเรามาบวชในพุทธศาสนา <coughs> กิเลสมันไม่ได้บวชด้วย เราบวชมีอุปัชฌาย์อาจารย์ ไปบวช สถานที่ใดก็บวชมีอุปัชฌาย์อาจารย์แต่กิเลส มันก็ตามไปสังหารจนได้แหลกเหลวไปหมดก็เพราะกิเลสตัวนี้รุนแรงมากนั่นแหละ ไปอยู่ที่ไหนก็คืออันนี้เป็นอารมณ์สำคัญมาก จึงขอให้ทุกๆท่านบรรดาพระลูกพระหลานได้สังรวมจิตใจของตนให้ดี อย่าให้สิ่งเหล่านี้ ลุกลามเข้าไปสู่หัวใจเผาจิตใจเราทั้งๆที่เรากำลังเสาะแสวงหาธรรมคือความร่มเย็นภายในใจ ด้วยการบำเพ็ญสมาธิ ทำใจให้สงบเยือกเย็นเช่นเราบริกรรมคำใดก็ตามพุทโธธัมโมสังโฆหรืออานาปานสติ นี่เรียกว่าเราบำเพ็ญธรรมเอาธรรมนี้เข้ากำกับใจของเรา ให้ใจมีสติระลึกรู้อยู่กับคำบริกรรมบทนั้นๆที่ตนนำมาบริกรรม ให้จิตมีความสงบเยือกเย็นเข้ามาภายในนี้ เมื่อจิตมีความสงบเยือกเย็นเข้ามาโดยลำดับไฟราคะตัณหานี้จะค่อยจางไปจางไป ไม่ดีดไม่ดิ้นไม่เผาไหม้ตลอดเวลาภายในหัวใจ <coughs> เราจะพอมีความสงบร่มเย็น พอมีที่ ซุกหัวนอนได้บ้างเพราะความสงบเป็นเรือนใจใจอยู่กับความสงบย่อมไม่ดิ้นรนกวัดแกว่ง รสชาติแห่งความสงบนั้นแหละแทนรสชาติแห่งกิเลสที่มันดิ้นรนอยู่ตลอดเวลา เมื่อรสชาติอันนี้เหนือกว่าแล้วรสชาติเหล่านั้นก็จางไปจางไปความสงบเย็นนี้ก็ปรากฏขึ้น ในครั้งพุทธกาลท่านสอนเรื่องภาวนาเป็นสำคัญมากกว่าสิ่งอื่นใดสำหรับพระเรา <coughs> พอบวชเข้ามาแล้วก็สอนว่า ลุกขโมลเสนาสนังนิสายปปชาตถเตยาวชีวังอุสาโหกรณีโย บรรพชาอุปสมบทแล้วให้ท่านทั้งหลายไปเที่ยวอยู่ตามรุกขมูลร่มไม้ ในป่าในเขาตามถ้ำเงื้อมผา ป่าช้าป่ารกชัด และ จงทำความอุตสาห์พยายามบำเพ็ญอยู่ในสถานที่ นั้นๆตลอดชีวิตเถิดนี่คือไล่ออกจาก อารมณ์ เครื่องเศร้าหมองและเป็นฟืนเป็นไฟเผาไหม้ใจนี่ให้อยู่ห่างไกลจากสิ่งเหล่านี้ เพราะการอยู่ในป่าในเขาป่าเป็นป่าไม้ไม่ได้เหมือนป่าคน ป่าคนนี่รกรุงรังไปด้วยความยุ่งเหยิงวุ่นวายเป็นฟืนเป็นไฟเผาไหม้กันตลอดนี่คือป่าคน แต่ป่าไม้ใบหญ้าที่เราไปอาศัยอยู่ในที่สงบสงัดเช่นนั้นไม่เป็นภัยยิ่งเป็นที่รื่นเริงสำหรับท่านผู้บำเพ็ญภาวนา ใจจึงมีเวลาสงบได้ด้วยไม่มีอารมณ์ภายนอกรบกวน ใจเมื่อมีความสงบแล้วย่อมเห็นผลทางการภาวนาขึ้นมาจิตใจเริ่มไหวตัวขึ้นมาสู่ความสงบร่มเย็นและเริ่มไหวตัวขึ้นมาสู่ความแปลกประหลาดอัศจรรย์ขึ้นภายในจิตใจของตนที่ได้เพียงความสงบเท่านั้น ก็เป็นต้นทุนได้พอสมควรอยู่แล้ว นี่คือเรือนใจของพระได้แก่ความสงบของจิตตภาวนา ที่บำเพ็ญอยู่โดยสม่ำเสมอ งานของพระคืองานเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนานี่เรียกว่างานของพระในครั้งพุทธกาล ไม่มีงานใดงานอื่นเข้ามาเคลือบแฝงเหมือนอย่างทุกวันนี้ ซึ่งไปที่ไหนมีแต่งานของกิเลสตีตลาดลาดเลไปหมด ไม่ว่า ในวัดในวาในพระในเณรมีแต่กิเลสเข้าไปตีตลาดแหลกเหลวหมด ไปอยู่ที่ไหนพระพุทธเจ้าทรงสอนให้ไปอยู่ในป่ามันกลับเข้าไปอยู่ในบ้านเสีย พระพุทธเจ้าให้ ไล่ออกให้ปราศจากอารมณ์สิ่งก่อควรต่างๆมันกลับไปกว้านหาอารมณ์เข้ามาเผาตัวเองเสียเนี่ยเป็นอย่างนี้นะเรื่องของกิเลสมันเป็นอย่างนี้จึงต้องให้หลีกเว้นเข้าไปอยู่ในสถานที่สงบสงัดบำเพ็ญเพียรเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนานี่คืองานของพระผู้ชำระกิเลสโดยแท้ตามทางของพระพุทธเจ้าที่ทรงบำเพ็ญมาแล้วตลอดมาจนกระทั่งทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นเรา ท่านจึงถืองานนี้เป็นสำคัญในการสั่งสอนพระ สั่งสอนเพื่อความสงบร่มเย็น พอมีพระเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าในสถานที่ใดก็ตาม พระองค์จะทรงรับสั่งทันทีว่าเป็นอย่างไร ไปอยู่สถานที่นั่นเป็นยังไงสถานที่นั่นเป็นยังไงคำว่าสถานที่นั่นที่นั่นนั่นหมายถึงป่าถึงเขาถึงถ้ำเงื้อมผา ป่าช้าป่าโลกชัดต่างหากไม่ได้หมายถึงที่ธรรมดา ไปอยู่ในสถานที่นั่นจิตเป็นยังไงหมายถึงว่าสงบหรือไม่สงบมากน้อยเพียงไร ปัญญาก้าวไปถึงขั้นไหนแก้กิเลสได้เพียงใดแล้วโดยลำดับลำดา ถามรับสั่งถามองค์ใดก็ถามแบบเดียวกัน ถ้าไม่ได้ถามว่าเป็นยังไงไปอยู่ที่นั่นสร้างศาลาหลังใหญ่ได้กี่หลังแข่งภูเขาทั้งลูกได้ไหม สร้างกุฏิกี่หลังแข่ง ดินฟ้าอากาศได้ไหมดินฟ้าอากาศกว้างขวางมากกุฏิเราจะเพียงพอสู้กันได้ไหมถ้าไม่ได้ถามอย่างนั้น ท่านถามแต่ว่าไปยังไงนั่งสมาธิภาวนา เรื่องมรรคเรื่องผลไปยังไงท่านถามอย่างนี้ เพราะฉะนั้นในพระในครั้งพุทธกาลท่านถึงเป็นผู้ตักตวงเอามรรคผลนิพพานตลอดมา ในสถานที่เดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาในป่าในเขาตามถ้ำเงื้อมผานี่คือทางเดินของพระ ของท่านผู้บำเพ็ญเพื่อจะทรงมรรคผลนิพพานสดๆร้อนๆเหมือนครั้งพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ เพราะคำว่ามรรคผลนิพพานกับกิเลสนั้นมันอยู่ในฉากเดียวกันคือหัวใจดวงเดียวกัน กิเลสก็อาศัย ใจดวงนั้นอยู่ย่ำยีตีแหลกจิตใจตลอดเวลาให้รับความทุกข์เดือดความเดือดร้อนเพราะกิเลสธรรมก็อยู่ในสถานที่นั้นบำเพ็ญให้เป็นความสงบร่มเย็นขึ้นภายในจิตใจของตน จนเป็นความสว่างกระจ่างแจ้งกำจัดกิเลสออกจากใจโดยลำดับดับจนกระทั่งถึงวิมุตติหลุดพ้นก็เกิดขึ้นจากใจของเราเป็นธรรมสดสดร้อนๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในครั้งนั้นกับครั้งนี้จึงไม่มีอะไรแปลกกันเรื่องมรรคผลนิพพานสำหรับผู้ตั้งหน้าตั้งตาประพฤติปฏิบัติอยู่แล้ว จึงขอให้ลูกหลานทั้งหลายได้ตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติ เพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาด้วยมรรคด้วยผลที่ตนบำเพ็ญมา ตามป่าตามเขาตามถ้ำเงื้อมผาป่าช้าที่ไหน